สวัสดีค่ะพ่อภารโรงเก่าค่
อ่าสวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ดีครับพ่อภารโรงครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ช่องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อภารโรงเนาะค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าคุณพ่อนี่ฝันดีว่าซั่นแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกพร้อมค่ะท่านผู้ชมของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ ครับ
บ่พลาดค่ะ คุณพ่อเป็นผู้ที่แม่นเลขผู้หนึ่งเนาะค่ะ แอดก็เลยต้องมาตามให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ฝันจังไดคุณพ่อ ฝันมือใดนำ
มันฝันเมื่อคืนนี่
ตอน
ฝันเมื่อ
ก่อนสิ
เพื่อน
คืนนี่
แกล้ง
อืมสดสดหอนๆเลย
ค่ะ
อืมก็บ่จักว่าอันนี้นะว่าฝันเห็นเด็กน้อยมันเล่นกันอยู่กะลางมันเล่นน้ำกันอยู่กะลางสินะ
ครับ
เด็กน้อยจักคน
เด็กน้อยสองคนมันเอากระบวงนี่จิ้มดินอยู่สิก็ตามภาษามันเนาะบ่ได้หัวซ่าพ่อแม่ก็บ่ได้หัวซ่า
อืม
ครับ
ค่ะ
มันก็เล่นอยู่พ่อมันสองคน ผู้หนึงอยู่ข้างนี่ผู้หนึงอยู่ข้างเอาซ่อนจิ้มขี้ดินอยู่นะ
เล่นเฮือนน้อยบ่คะ
เห็นน้อยๆมันเล่นน้อยๆมันนั่น
อืม เพิ่นก็เล่นตามภาษาเพิ่นเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
บ้านนี้คุณพ่อฮู้บ่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่ฮู้ว่าผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าฮู้แต่ว่าเป็นเด็กน้อยมันเล่นนำกันเท่านั้น
อืม ครับ
อืม บ้านนี้ฮู้บ่สถานที่หม้องใด
บ่ฮู้แต่ว่าจักไปหม้องใดจักอยู่ไสนะ
แต่ว่าในความ
อืม
หังหังได้คุยผู้ใหญ่นั่นคุยกันอยู่ทางเทิงพุ่น
ฝันนี่ อืม ครับ
ก็บ่ได้หัวซ่าเด็กน้อยว่ามันเล่นกันเขาปล่อยมันเล่นนำทางนำกะลาง
ครับ
ค่ะ ในความฝันนี่คุณ คุณพ่อนี่เห็น เห็นผู้ใหญ่คุยกันเทิงๆ
เออก็ขึ้นมานั่งคุยกันอยู่นะแต่เด็กน้อยมันก็เล่นทั่วมันนั่นน่ะ
อืม
เด็กน้อยสองคน
ค่ะ ประมาณจักปีคะ
โอ้ยพอพอจะสินั่งเป็นนี่ล่ะ
อืม
พอสินั่งเป็นตะเปาะแต่เปะนั่งเล่นน้ำกันข้านเล่นอยู่
ครับ
มันข้านเล่นน้ำกะลางอ่ะนะ
อืม ค่ะ
พ่อแม่ก็ขึ้นมาคุยกันอยู่ทั้งทึ่งก็บ่ได้หัวซาลูกซาหลานก็ว่าปล่อยมันเล่นไป
ค่ะ
อืม
แต่ในความฝันหันเห็นเด็กน้อยสองคน
เออเออ แม่น
เล่นเฮือนน้อยกันเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ
รับได้ครับคุณพ่อรับได้ครับ
ก็เลยไอ้
ครับ
ก็เลยอันนั้นป้าเมื่อว่าซั่น
อืม
เอาเมื่อก็เลยพักกันออกเมื่อเมื่อไฟเมื่อมันเท่านั้น
ค่ะ
เอาเมียกันไปเลย
แล้วแม่นไผว่าป้าเมื่อ
หมู่น้ำกันนี่ล่ะหมู่คุยกันนี่
อืม เว้าขึ้นว่าป้าเมื่อ
เออป้าเมื่อป้าว่าซั่น
อืม
ป้าเท่านั้นล่ะก็พากันหมู่เมียขึ้นมากัน
ก็เลยหูเมื่อ
อืม
อันนี้
อืม
กูฝันที่เด็กหน่อยตัวนี่ว่ะ
ครับ แต่ในความฝันนี่
เป็นเลขลางแล้วนี่ว่ะ
โอ้พอเพิ่นเล่นอยู่กับลาง
เออเด็กหน่อยมันเล่นอยู่กลาง
อืม
ครับ
ผู้ใหญ่เล่นอยู่เทิง
ครับ
ค่ะ
บาดนี้เราผู้ใหญ่ที่เว้าคุยกันนี่รู้จักบ่อันคุณพ่อ
บ่บ่ฮู้ผู้ใด
บ่ฮู้ผู้ใดเลย
บ่ฮู้ผู้ใดแต่ว่าคุยกัน
อืม แต่ว่าคุยกัน
เออคุยกันเป็นหมู่เป็นพวกกันไปนี่ล่ะ
บัดที่เมื่อก็ว่า อืม ครับ
มาเล่นนำกันมาคุยกัน
ครับ
แต่ว่าเด็กน้อยเล่นอยู่กลาง
ครับ
ปล่อยมันเล่นอยู่กลางพุ่น
แต่ว่าที่ชัดๆคือ เห็นเด็กน้อยแท้ๆละสองคน
เห็นเด็กน้อยนั่งอยู่ทั้งสองคนมันนั่น
อืม ครับ
เอาซ่อนจิ้มดินเล่นภาษามันนั่น
ครับ
ฝันสั้นๆเนาะ
ฝัน
ฝัน
ค่ะ
สั้นๆฝันบ่ยาว
สั้นๆ อือบ่ยาว
ค่ะ
ในความฝันคุณพ่อเพิ่นก็ได้คุยได้พูดได้คุยกันได้เว้าได้คุยกันเนาะคุณพ่อเนาะแต่
บ้านนี่
เออ
ว่าบ่รู้จักกัน
บ่จัก
แต่ว่าได้เว้ากันแต่ว่าเด็กน้อยนี่ก็เห็นเด็กน้อยนี่ชัดๆแต่ว่าบ่รู้
เห็น แม่น
ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้ชายผู้หญิงบ่ฮู้แต่ว่าเด็กน้อย
บ่ฮู้ว่าเป็นลูกไผ
เออ
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆคือเด็กน้อยสองคนเล่นกันอยู่กับลาง
เออเด็กน้อยๆนั่งตะเปาะตะแปะก็คาดแหน่กกๆเกะๆแหน่ตามภาษามันนั่นน่ะ
อืมครับ
ค่ะ
อืมครับ
มา เมียขึ้นมา เลขล่างแล้วนี่ว่า
อืมเล่นอยู่กับลางเนาะ
อืม
หนึ่งหนึ่งนี่ หรือหนึ่งสองสองหนึ่งหรืออย่างมันสิอยู่หั่นนะ
หนึ่งหนึ่ง อืมครับ
อืม คุณพ่อให้
บ่ฮู้จักว่าสิได้ตัวใดนั่นน่ะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
คุณพ่อสิให้ตัวใดถ้าให้ตีให้
ให้หนึ่งหนึ่งเลยแหล้ว
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อืม
กับหนึ่งสอง
แม่น
หนึ่งสองสองหนึ่งกลับเอาเนาะค่ะ
แล้วเด็กน้อยสองคนเนาะ
ครับ
อืม ค่ะ
หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งจังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
บ้านนี่คุณพ่อเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านไผเนาะค่ะ
บ่ฮู้บ้านใด
เพราะว่าบ่แม่นบ้านเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ
แม่น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของ พ่อภารโรงเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุด ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชม แต่คุณพ่อเพิ่นก็มีน้ำใจเนาะค่ะเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับพ่อภารโรง
โชคให้มันนำกัน
เบิดสุขูสุคนค่ะ
แล้วแต่ผู้สิได้
ครับ
ค่ะ
ไปเอา
ครับไปเอาคนนะคุณพ่อว่า
ค่ะ แต่ที่ผ่านมาเนาะค่ะ คุณพ่อเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แอดก็เลยต้องมาตามเนาะค่ะ ได้ยินชื่อเสียงเพิ่นค่ะ ว่าเพิ่นฝันแม่น ก็เลยต้องตามหาค่ะ
ครับ
แล้วก็มาพ่อค่ะมื้อนี้มาพ่อโชคดีคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีครับเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็บอกสู่ฟังเบิดแล้วเนาะครับเนาะฝันกับฝันบ่ยาวแต่ว่า
ฝันบ่ยาว
ตัวเลขนี่ก็ตีจากเด็กน้อยเนาะคุณพ่อเนาะชัดๆครับผมหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองให้มาเลยหนึ่งกับหนึ่งสอง
ค่ะ
ส่วน เอฟ ซี เพิ่นอยากตีเพิ่มจากความฝันกะ สามารถตีเพิ่มเติมได้คอมเมนต์ได้ครับผมเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขบ่คือกันเนาะครับเนาะ
อืม
เป็นแนวทางดีๆให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นครับผม
ค่ะ
อ่ะ
ขอถามอายุคุณพ่อเนี่ยค่ะ คุณพ่ออายุจักปีนอ
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกอย่างเจ็ดเจ็ดบ่คะ
แปดแม่น
ครับ
เจ็ดสิบหกอย่างเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะค่ะ
แม่น
อายุของ พ่อภารโรงเนาะค่ะ
ปกติก็เจ็ดเจ็ดโลดน่ะ
ครับ
ค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากฮู้เนาะค่ะ
มันสิเป็นหนึ่งหนึ่ง
อืมครับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันคุณพ่อ
เออ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ใช้เล็กน้อยนี่สอง อยู่ล่างนั่นหนึ่งหนึ่งนั่น
ครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่คุยกันอยู่เทิงนี่อาจจะเป็นเลขสูงขึ้นมาน
อืม อืมครับ
ค่ะ
ะ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ให้เป็นเลขล่างค่ะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเนาะค่ะ สองหนึ่งค่ะ
จ้ะ
เป็นเลข ทั้งเบิดสองขุมแต่ว่ากลับนำเนาะค่ะ
ครับนำครับเอา
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อภารโรงหลายๆค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขมาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่
โชคมันนะโชค
ขอบคุณ
ะ
มันทุกคน
ครับ
ค่ะส
ทุกคน
ขอบคุณคุณพ่อพานโล่งครับขอบคุณครับ
าธุสาธุสาธุสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อภารโรงค่ะ พ่อภารโรงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันสั้นๆค่ะ เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยสองคนเพิ่นว่าประมาณกำลังนั่งนี่ละเพิ่นว่า เล่นเฮือนน้อยกันอยู่ใต้ตารางเฮือนเพิ่นว่าค่ะ เอาซ่อนกีมขี้ดินเล่นกันเพิ่นว่าค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนไผในความฝันเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลขหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งหนึ่งนี่เป็นเลขตีจากฝันค่ะเด็กน้อย สองคนเพิ่นตีเป็นหนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งสองนี่ก็เด็กน้อยน้ำหนึ่งสองคนเพิ่นก็ตีเป็นหนึ่งสองเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ส่วนเจ็ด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 นี่เป็นอายุของพ่อภารโรงค่ะพ่อภารโรงนี่อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าเลขหนึ่งหนึ่งนี่ให้ลงลางเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ลงลางเพราะว่าเด็กน้อยเล่นอยู่ใต้ตารางเฮือนเพิ่นว่าค่ะ ส่วนเจ็ดเจ็ดนี่เป็นอายุของคุณพ่อนี่เอาขึ้นบนเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่า ผู้ใหญ่นี่นั่งอยู่เทิงๆเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อภารโรงค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อภารโรงเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกลับนำค่ะกลับไปแน่ค่ะ จาก หนึ่งสองก็เป็นสองหนึ่งนำเนาะค่ะ กันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ